สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้มาเดินเล่นที่หาด Lee on the solent นะคะ วันนี้แดดดี อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 9 องศานะคะ ทุกคนก็จะออกมาเดินออกกำลังกายกัน วันนี้ก็ขับรถมาจากบ้านประมาณ 10 นาทีค่ะ วันนี้อากาศดีดีนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะอาลาไว้นะคะ ซึ่งนั่งเรือข้ามไปก็ประมาณ 15-20 นาทีได้ หาด Lee on the solent นะคะ ก็จะเป็นประมาณหินเล็กๆนะคะ จะไม่ใช่ทรายเหมือนบ้านเรา ก็จะมีบางพื้นที่นะคะ บางหาดที่เป็นทรายขาวละเอียดก็จะอยู่ไกลหน่อยนึง แต่แถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นหินเล็กๆ แล้วเขาก็จัดที่ให้เดินข้างๆนะคะ ออกกำลังกายตามชายหาด อันนี้ก็จะเป็นตึกเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะสำหรับให้คนเช่าส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ อยู่แถวๆนี้ราคาจะค่อนข้างแพง เพราะว่ามันอยู่ติดกับชายหาดค่ะบรรยากาศเช้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีเรือใบออกมาวิ่งเล่นบ้างนะคะ จะไม่ค่อยเยอะเหมือนเมื่อก่อน ทะเลก็สงบมากค่ะ โอเค บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ